เอายังบ่ทันได้แล้วอยู่ติดตั้ง
คนเสื่องงัวฉันนะ
นั่น
คนหัวแดงๆได้เห็นคักอยู่คนหัวแด้งๆงัวจะเป็นงัวสาวงัวแม่ไม่ซะมันเหลือใจมึงบ่ยอมกินหญ้าจอยจอยเห็นแต่หัวโคโลมึงเนาะ
โอ นั่นแล้วพลาดแต่ยางอ้อมบ้านนั่นแหละ เหตุการณ์มันเป็นจังไดก่อนครับ
โอ้ยไอ้เอ้ยเจ้าบ่เสื่องงัวข่อย
บ่แหละบ่เคยซื้อจักเทีย
ก็จูงงัวไปล่ามไว้ใกล้กงไม้ข่อยเลยขึ้นไปทั้งกงไม้เหลียวลงมาเลยเห็นบับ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 อยู่
โอ
มันบ้อกว่าเอ้ยแสบหลายงวดหน้าที่ซื้อมากระแรงมาฝากเด้อพนาวะไม่ประมาณเลย
เออต่อไปนี้ก็ดูแลกันให้ดีๆรักษางัวให้ดีๆตัว
เบิ่งดูมันกระจิตายมันตอมใจได้อยู่นี่ตุ้ยเดลี่ลูกแม่ ถ้าลูกแม่เป็นอย่างแม่แม่จะบัดถิ่มลูก
อืม
หูแม่จะย่าง
ห่วย
ลิ้นแม่ก็จะย่างพวงนมแม่ก็จะย่าง
ห่วยมีประโยชน์ตัวละเนาะ
หางแม่ก็จะทุบ ขาลูกแม่จะเผาดีๆซะแล้วโอ้ยขาจักช่วยปลาขี้เหล็ก
หักลูกแบบไหนจะดีจะสิกินลูกนี่แม่แม่
เอาดีตัวกูบ่ปล่อยมึงเน่าแหม่
เออ
เนื้อกูก็จะกินมึงนู้ใส่กินเบิดเลยบ่มีหมองถิ่มกระดูกหนังกระจะจี้
เออ หักหักหักเนี่ย
กระเทินไหลคือไปเห็ดหอสมให้มันแล้วโหลดเป็นหยังน่ะ
กูเลี้ยมข้าวตลาดสมกูก็จะเฮ็ดกันนะ คนหัวแดงๆเมียอ้ายเหี่ยวเห็นบ่
โอ้ย คนหัวแดงๆบ้านเฮาก็มีแต่ไอ้สำลีตัว หัว
สำลีผัวไอ้เป็น
แมน
จ้าหลวงพ่อกำลังไปจ้า จะเฝ้าฉันนี่จากฉันเด้อฉันเฝ้าอยู่ตอนนี้เนี่ยกินกันคือเก่านั่นล่ะหลวงพ่อ ตำแจว ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเอ้า บอกตำแจวจะได้จังตัดสายหลวงพ่อกระได
อีเป็น
ไม่หยัง
มึงไม่ต้องมาเว้าเลย ผัวมึงสั่งวีรกรรมหยังไปมึงขึ้นมึงหูจักบ่
เอ้าผัวเฮาไปเฮ็ดหยังเอ็น
ผัวมึงสั่งหัวกู
เว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนหลายเราเมาเราก็สิเป็นไห้เพราะปานนั่นอยู่ตี
มึงไม่ต้องเว้าเลยมึงไปตะวัดตะว่ามึงติหูจักหยังผัวมึงง่วงมากมึงเห็นไปตัวทิพย์ตัวแดดมึงหูจักบ่
เอา เอ็นใจเย็นๆให้มีอุเบกขา
กูว่าเบรกขาว่าเบรกแขนหยังทั้งสิ้น
เอาเอ็นให้ใจเย็นให้ปล่อยให้ปรุงให้ปรุง
กูบ่ปองกูติปล่อยมันใหม่หมอเลย มึงเอามาเลย10,000อาจารย์กูไปหาพยาบาลเลยขายหน้าขายตาผัวมึงเลยเอา
เอาเอ็นจะไปหอดปานนั่นถอดภาษาผัวเฮาไปเซิ่งว่าตัวซื่อๆก็เจียวหอด10,000บัดมันเซิ่งเฮาเฮาคือบ่ได้จักบาท
แม่นแล้วมึงเรียนน้ำเขาอ่ะ
เอา
ดีตัวเขาผูกแขนมึงอยู่
เอ็น
งัวกูมันงัวโบดสำเนียงงัวกูมันงัวโบด
โตกับเฮาเป็นหมู่กัน
มึงหูจักว่างัวโบด
เอามันเป็นหยังจังว่าโบด
มันก็หีดำตัวงัวโบดอ่ะผัวไปสร้างจะว่าหีแดงจึงคืงมึงดู
เอาเอ็นคอยว่าคอยจากกันหน้าติดกันงัวโตมากินหญ้าอยู่หน้าเฮาเฮากันยังบ่ว่าหยัง
ไม่ต้องมาเบาเลยปตักเตียนมึงบ่ปล่อยมากินยาหน้ากูแน่ขนาด
เอาเอ็นมันมีปีกมันก็บินหนีตัวป่าโตอยู่หน้าเฮามันมาอยู่สระเฮาเฮากันยังบ่ว่าหยัง
บ้าก็มาแล้วผัวมึงไปใส่ผัวมึงไปใส่
เล่าไปกินเหล้าในบ้าน
นั่นละมันกินแล้วแล้วมันมีอารมณ์มันคิดไปรีดผู้จักว่าผัว
คอยก่อกิน
ยายแหลมเมื่อตอนสาวๆ ผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้วัยปิงพอด
หยุด
ี ไม่อ่ะ
พาข้ามาไผนี่
โอ้ยปากขมากูตัวนี่นิสัยบ่ดีเอาของคนอื่นไปครอบครองเฮ้ยมึงหักกูตี
มึง เซิงงัวกู
เป็นบ้าจีผู้ใดสิไปหา
มึงลืมพาข้ามาไว้มึงลืมพาข้ามาไว้มึงเซิงงัวกูมึงเลียนหนีน่ะ
สร้างจังใดเด้อนี่มือขึ้นกูเซิงอยู่กับเมียพี่
เอ้า เท้า
ฮะ
ตั้งสติดีๆเสื่องกับข่อยใจในมือขึ้นข่อยไปจำศีล
เอาเจ้าบ่ได้อยู่เฮียนตีเท่ามือขึ้น
เอาป้าแล้ว
เอาข่อยเซิงกับไผสนะ
นี่
มึงเซิงงัวกู
คิดดีๆคิดดีๆ
เอา เฮือสิแม่นข่อยฝันว่ะ
เออ
มึงฝันแบบใดมึงแก่ความฝันมาดูเอา
โอ้ในความฝันอีนั่นไงชะเด ขาว อวบ บั้นท้ายนี่เบลอเลยโอ้เจ้าอีนางนี่ของแดงจึงขึงขนเสกเต็มแขนเต็มขาโน้มเลี้ยงกันสายไหล อดบ่ได้กับเบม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 เลยแล้ว <laughs> แต่ว่าอีนางนี่สงสัยสิผ่านมาคักแล้ว
โอ้
ถามมันว่าเจ็บไหมน้อง
แล้วตอบว่าจังไดบัดเลย
มันบอกว่าบอ ไม่ยังเท่า
เท้า
แม่นยัง
เจ้าคือเฮ็ดกับข่อยจังสีข่อยเป็นเมียเจ้าข่อยบ่มีความหมายหยังสำหรับเจ้าเลยตี
อ๋อ
เจ้าคือไปหาเสื่องงัวเสื่องควายจังซาน เจ้าเห็นหีงัวหีดีกว่าหีข่อยจันตีเดียวนี่ เจ้าตีว่าหีข่อยมันเหี่ยวตี
เอา
เท่า
ขอโทษเท่าข่อยมักงัวโบดของมันดำดี
เอาขันจะมาของดำจะว่าของข่อยมันขาวมองใด โอ๊ยที่เป็นลม
เอามา 10,000 เอาเงินมา10,000ก็สั่นไปเฮียนพยาบาลให้เขาจับไปเขาคุกเลย
เอาเอ๊ะจะท่านเฝ้าเอาหอดปานนั้นคือบ่ถามงวดตัวก้อนแน่ผู้เป็นเจ้าทุกข์นั่นน่ะอีหลาอีงัวงามพอสำลีเดี๋ยวเซิงมึงอีหลีบอ
อืม
นั่นมันว่า
อีหลามึงเสียวเรื่องแม่บอมึงเสียวเงินน้ำแม่บอ
บอ
นั่นงวดตัวว่าบอเอ็น
มันภาษาว่ามันก็ว่าจังสันตัวมึงหิมามันว่าแมวเตียว มึงสิยอมเขาเยอะบ่
บอ
นั่นมันว่าบ่
อีหลาแม่บ่มีเงินเสียให้มึงได้อีหลามึงเสียวเรื่องแม่บ่
บอ
นั่นมึงสิยอมเขาเยอะบ่
บอ
เอาจังสี่ซะข่อยเห็นเจ้ากันถามกันมาสองสามความแล้วบ่ได้ความจักเตียให้เอาจังสี่ให้งวดต่อเป็นเทียสุดท้ายแต่ผู้ถามต้องถามเทียสุดท้ายเด้ไผสิเป็นผู้ถาม
คอยเป็นผู้ถามเพราะว่าคอยเป็นเจ้าของว่า
เออถามเลยบาทเนี่ย
มึงเสียวเลี้ยงเขาอยู่บ่
บอ
นั่นเป็นโมฆะครับ
ไว้คอยหลงคำเบาคอยหลงคำเบา
เอาอย่าเฝ้าตี
บักซาดหมา บักซาดตัว ผัวแห้งช่วยบักผัวอัปปีกูเห็นกับหูกับตาแล้วโอ๊ยจะได้มึงมาหาสองว่าใจสั่นว่าบักสลัด
ใจเย็นๆแป๊บ
กูทุน
ใจเย็นๆใจเย็นๆอุเบกขาอุเบกขา
บ่ต้องมาเบรกขาเบรกแขนอยู่นี่กูบ่เบรกขากูบ่เบรกแขนตั้งสิ้นกูเห็นกับหูกับตา
ปง ป่งมังป่งมังป่ง
กูบ่ปงกูสิปล่อยมันใหม่หมอโลด
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งมาหมื่นหนึ่งก่อน
มึงกู อีปอบนี่มึงมาแล้วเนาะกับเงิน10,000ภาษาผัวกูไปสั่งง่วมึงซื้อมึงจะเอาเงินมึงบัดนี้กูสิย้อนกลับคืนมึงมึงเป็นหนี้กูมึงจำได้บ่ มึงเป็นหนี้ค่าเลขกูหางวดต่อกันหางวดต่อกันงวดละพันเป็นเงิน5,000บ่แม่นแต่เงินค่าเลขบ่นี่เงินค่าไฟเขามายกหมอไฟมึงไฟดับมึงว่ามีค่าไฟมึงก็มาน้ำกูค่าไฟ3,000ไปเอาหมอมาบัดนี้บ่แม่นแต่ค่าไฟค่าน้ำอีเอ็นมึงจำได้บ่น้ำเขาก็มายืดมึงก็มาน้ำกูบัดนี้ตั้งแต่ไถหน้าหูดตั้งแต่ลงหน้าค่ารถไถค่าปุ๋ยเกี่ยวเขาวางหันมึงเอาน้ำกูมึงว่ามันเป็นเงินจากหมื่นกูได้มันหนีว่าเป็นเงินจากหมื่นเอามาบัดนี้กูเมื่อยเว้าแล้ว
กูว่า มึงก็ฉันบ่ใจขาดเนาะ กูว่ามีเงินจักบาทไหมแป้น
อีปอบอีชาติหมาอีหาอีหาดังบ่มีเงินแม่นบ่
ว่า
เออถ้าสั่นโกงงัวมึง บักผัวแห้งช่วยจุงเอางัวเอาเมียหน่อยมึงเมื่อไป
เอา
ไป
ฝันที่เป็นจริง <laughs> ที่รักโอ้ยฝันเป็นจริง
เรียบร้อยไปน้ำเพิ่นแล้ว
ว่าจะเอาเงินเขาเอางัวเจ้าของใจ
โอ้